ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่มินนี่ครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับโปร Fortnite นะ บนเว็บไซต์ บายโปรไทยนะครับ ก็มาเล่นรีวิวล่าสุดกันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ทำคลิปวิดีโอสอนการใช้งานไปแล้ว สามารถดูได้ที่วิดีโอสอนการใช้งานหน้าเว็บไซต์ บายโปรไทยเลยนะครับนะ แล้วก็ config ครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Discord บายโปรไทยนะ ก็สมมุติผมปรับแต่งสูงนะครับ นี่ ก็ตัวโปรบอกเลยว่าตึงๆนะครับ มีโปรมองโปรล็อกเป้า ก็ล็อกเป้าอยู่ที่การเซตมีกะระยะล็อกมีอะไรมากมายนะครับ เช็คหลังกำแพง ก็บอกเลยว่ามีเช็ค bot ด้วย โอ้โหมีแต่ bot หวานเนี่ย แล้วเมื่อไหร่
มีแต่บอทวะ
<laughs> กูจะได้เจอคนเนี่ย นะครับ เจอ bot ว่ะ นะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวโปรเรามีมอง bot มีมองอะไรด้วย ไอเจมเราว่าเราแยกไปคิวเลยดีกว่า ไม่ตึงอ่ะ แยกไปเลย มึงลงไปทางซ้ายเลย กูลงไปขวา เดี๋ยวไปเจอกลางวง ก็ตัวโปครับ ชิวๆ ไม่เจอใครเลย โอเคครับผม ฟาร์มอิ่มแล้วก็ยิงดิครับ รออะไรอ่ะ นะครับ สมมุติผมตั้งที่8นะเนี้ย อันนี้ครับ มีแต่บอทไม่ต้องอะไรเยอะ นะครับผม หรือผมเวลน้อยหรือเปล่าไม่รู้นะ มันเลยไม่ค่อยเจอแบบว่าคนนะฮะ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะ เป็นเกมฟรีด้วย ใครที่เบื่อพวก PUBG นะครับ โดนแบน24 ชั่วโมงบ่อยๆก็ มาเล่นนี่ก็ได้นะครับผม ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่นัวพอใช้ได้ แตกปะ ครับ ใครที่เบื่อ Valorant ก็ Fortnite ก็ได้นะ นี่ดู ไปไหนอะวัยรุ่น เฮ้ย มันคานเหรอ มันคานเหรอ ครับ ไล่เก็บชิวๆ ได้เวลด้วย ครับ ผมปรับระยะการมองเห็น 1,000 เมตรเลยนะฮะ แต่แม่งก็เห็นในระยะ 300 เมตรเท่านั้นแหละ กูดูทรงละ
ใจ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ชิบ โอ้ย อยู่ดีไหมนี่ดรอปวะ ก่อนเลย สวย ไปเลยครับตึงไปเลยครับตึงไปเลยครับ เลยครับยิงเลยครับแตก มันก็จะมีอีเวนต์อะไรให้ทำนะ ครับ ต้องลองมาเล่นกันดู
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรไว้เจมส์
คืออะไรวะ เหี้ยอะไรเนี่ย มีแว่นตาอะไรไม่รู้
<laughs> แว่นตาสแกนกล่องไอ้แว่นเขียวปะ
เออ
เออมันสแกนกล่อง
แล้วรถกูหายไปไหนแล้ววะ
โดน โดน จะสร้างกล่องทำไมอะน้อง
มันสแกนกล่อง
เขาหัว
ทองอะนะ
เออกล่องอะไรก็ไม่รู้อะ เรียบร้อยแตกหมด
เอาเหี้ยกู
เข้าหัวโคตรโหดล็อกเป้า200 เมตรระยะล็อกโคตรตึง จะเดินมาหาไอ้แค่เจมไหมวะเนี่ย ครับบอกเลยว่ายิงมันไม่มีเซ็งครับ แก้เซ็งได้นะบอกเลยเกมเนี้ย แบบเซ็งๆแบบว่า เบื่อหลายๆเกมนะครับมานี่เลย Fortnite นับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ราคาตัวโปรก็ราคา50 บาทนะครับ ก็เป็นช่วงเปิดโปรนะฮะราคาเหลือ50 บาท ชิวๆไม่ต้องอะไรเยอะนะครับผมก็เดินยิงอย่างเดียว อันนี้ต้องยิงหรือต้องคุย ยิงแม่งเลยแล้วกันไม่คุยอะเสียเวลา เฮ้ยพวกนู้นชอบมันทำอะไรกันในน้ำอะครับล็อกระยะเนี่ย โดนครับโดนแตกหนึ่ง สวยครับเกาะแตกนะ มีเหล็กบังอยู่
จัด สนุกจัดยิงบัตร
ยิงบอทเก่งกับบอทกันครับตอนนี้ไม่เดี๋ยวก็มารีวิวให้ดูเรื่อยๆประจำสัปดาห์นะทุกคน ไม่รู้ต้องเล่นโหมดไหนนะมันถึงจะ แต่น่าจะเวลน้อยแหละนะครับมือใหม่อะ มันบอกว่าวอร์มข้อไปก่อนนะ <laughs> เย้เย้รถอะไรอ่ะเชี่ย รถเบนซ์ปะเนี่ย
เป็นดิเหี้ยระดับกู
เฮ้ย
<laughs>
หมามึงทำอะไรได้วะบินได้ปะ
มาแค่เนี้ยไอ้เหี้ย
เพื่อ
กูก็ไม่รู้มาทำเหี้ยเลย
บ้ามึงต้องไปปาใส่ศัตรูหรือเปล่า ต้องแตกแล้วแหละต้องแตกแล้วแหละเรียบร้อย ไปครับพร้อม เอาปืนล่าก่อนเลย ล่าก่อนเลยล่าก่อนเลย ล่าก่อนเลย ยิงแหลก ยิงแหลกยิงแหลกไม่สนลูกใคร ยับครับ13 คิวครับ มันต้อง นี่เปล่าต่อไม้ขึ้นไปเปล่า ใช่ป่ะไอเจมต่อไม้ขึ้นไปปะ
แอบกูเป็นไหน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันดูดกูขึ้นไปเจม
<laughs> แต่เล่นเพลินจัดเลยเกมเหี้ยนี่กูเพิ่งรู้ว่าสนุก
ตาย เอ้ามึงขึ้นมาได้ไง มึงนี่
อยากรู้ไงยิงอะไร
เฮ้ย วู้ฮู้
ถ้ากูทำอะไรมึงมันจะเป็นอะไรวะ
อะไรอ่ะ มึงทำอะไรใส่กูอีก
รู้ไง
แบกน้ำอมฤต
ไปล่าสุดดีกว่า
วู้ฮู้
กูจะตายแล้ว มันนี่มันช่วยกูได้
มึงเจออะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรไม่รู้
คนหรือเปล่า
บอสแต่เป็นบอส
ยิงแหลกเลยกู
หายไปไหนแล้ววะ มาเลย ดูอยู่ข้างบน
มึงทำอะไรกันวะ3 คนอ่ะมึงทำอะไรกันมึงทำอะไรกัน
เจอกู
มา
ไปกับกูก่อน
ลงมาทำไมอ่ะลงมาทำไมอ่ะเก่งกับบอทช่วงนี้ มึงว่ารถแรงจริงรถช้ากว่าในพับจีกันเนี่ย
เออตายแล้วก็มาตรงนี้ อะไร
หมดยังไอ้เจม
กูได้น้ำ โอ้กูได้ปืนทอง
ทองกระเป๋า เฮ้ยรถวิ่งในน้ำได้เหรอวะโคตรเฟี้ยว
เอ้าไอ้เหี้ย อะไรไม่มา
เอ้า ตกลงรถวิ่งในน้ำไม่ได้เหรอ
ไม่น่าได้
สลัดน้ำออกวิ่งได้ไหมเหี้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ยิงรถกูไอ้สัตว์ วู้ฮู
เฮ้ย้ ชนะแล้วเหรอ
โคตรโหดอะครับ
ง่ายจังวะ
ก็ขอฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับโปร Fortnite นะก็มาเล่นยิงบอท ยิงยับอ่ะเก่งกับบอทก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปโรน่านะครับไปละบ๊ายบายอุดหนุนได้ครับราคา50 บาท